สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสจะพาทุกคนมาดูหนังสือที่เบสอ่านในช่วงปิดเทอมกันนะคะ ซึ่งหนังสือที่เบสรีวิวทั้งหมดเนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เบสมีเนอะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยยังอยู่ที่คอนโดนะคะ อาจจะไม่เยอะเท่ากับการรีวิวห้องนอนภาคหนึ่งแต่ว่าก็จะมีบางส่วนคร่าวๆที่เบสอ่านประจำเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มมุมแรกกันเลยนะคะ ก็คือมุมนี้เป็นมุมของชั้นหนังสือโคนันนะคะ ก็จะเป็นการ์ตูนที่เบสชอบอ่านมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเบสยังมีไม่ครบเลยอะคือเบสซื้อสต็อกอยู่ที่เล่ม 83 นะคะ ก็มีออกเล่มใหม่มาเพิ่มแล้วแต่ว่าเบสยังไม่ได้แบบไปไล่อ่านเลย เพราะว่าเบสไม่ได้อ่านมาตั้งแต่ต้นไงคะโคนันเนี่ยเบสมาอ่านเอาตอนที่มันอยู่ที่เล่ม 80 กว่าแล้วอะทำให้แบบว่าการไล่ซื้อจากเล่ม 1 มาจนถึงเล่ม 80อะกว่าจะครบคอลเลกชันก็หมดไปหลายพันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเบสอ่านอยู่ถึงเล่มประมาณเนี้ย 43 ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะก็ข้างหลังจะเป็นชั้นโคนันของเบสนะคะ ก็เบสก็จะเก็บเป็นหมวดหมวดแบบนี้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะจะเป็นชั้นหนังสือโคนันของเบสนะคะโอเค โทรศัพท์ที่บังออกเรียบร้อยแล้วนะ เบสมีถึงเล่มที่ 83 เท่านั้นนะคะ คือลักษณะของตัวเนื้อหาของหนังสือเนี่ยน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะสำหรับโคนันเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบ สืบสวนสอบสวนนะคะ แบบดูว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรแบบนี้เนอะก็รู้สึกอ่านแล้วตื่นเต้นนะคะ รู้สึกแบบเร้าใจมากๆเลย แล้วก็ทำให้เบสได้คิดได้ใช้สมองด้วยอะ่ะก็เหมือนกับทุกครั้งที่เบสอ่านเนี่ยเบสก็จะทายไปว่าคนนี้เป็นคนทำหรือคนนี้เป็นคนทำซึ่ง90%ทายผิดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนไงก็จะเป็นหนึ่งในหนังสือการ์ตูนในดวงใจของเบสเลยนะคะ ก็อยู่ที่เล่ม 83 เดี๋ยวจะไปซื้อไว้เพิ่มนะคะ มาถึงมุมนี้กันบ้างนะคะ ข้างหลังเบสนี่ไปต้องล่างๆหน่อยนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นชั้นหนังสือที่เบสเพิ่งจะจัดใหม่นะคะ ก็เบสจะรวบรวมหนังสืออ่านเล่นเอาไว้ในชั้นนี้ แต่ว่ายังไม่เยอะนะคะ ก็เอามาพอเท่าที่จะอ่านก่อนนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนังสือที่อยู่ในชั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องโปรดของเบสทั้งนั้นเลยค่ะ ชั้นแรกนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นบรรดาหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมี2ชั้นด้วยกัน แล้วก็จะมีมาทางด้านนี้นิดนึงนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเบสเป็นคนชอบภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ ก็จะซื้อมาเก็บไว้นิดนึง ก็อย่างเรื่องที่เบสอ่านนะคะ ก็เริ่มจากเล่มนี้เล่มแรกเลยนะคะ ที่เบสรู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่ท้าทาย อันนี้เนี่ยคือเบสซื้อตอนที่สมัยที่แฮร์รี่พอตเตอร์เล่มที่7เนี่ยออกมาใหม่ๆเลย คือวันแรกๆที่เขาแบบไปต่อแถวไปต่อคิวซื้อกันมาเลยนะคะ เบสก็ซื้อมาแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อ่านนะคะ สังเกตได้ว่าฝุ่นเริ่มจะจับแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นตัวแรก และหลังจากนั้นเนี่ยเบสก็ได้มีโอกาสไปตามงานหนังสือ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วนะคะ ไปสมัยเด็กๆเนี่ยก็จะซื้อแบบเล่มอื่นๆมานะคะ มีเล่ม6 มีเล่ม5 แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเบสจะอ่านแบบ ไม่จบเล่มนะคะ แล้วก็จะมีเล่มแบบอีกแบบหนึ่งอะค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรคือแฮร์รี่พอตเตอร์เขาจะมีปกหลายแบบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นภาค3ค่ะอัสคาบันกับตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ห้องแห่งความลับนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีเพอร์ซี่แจ็กสันนะคะ เบสก็ซื้อมา4เล่มด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเบสไม่ค่อยได้อ่านเนี่ย เบสจะทำการห่อพลาสติกเอาไว้แบบนี้นะคะ มี Princess Diary ตัวนี้เนี่ยซื้อเล่ม 6 มาเล่มเดียวนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขาจะมีเป็นชุด แต่ว่าตอนเด็กๆไม่รู้ทำไมจู่ๆก็หยิบอันนี้มาอันเดียวจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นี่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอ่านภาษาอังกฤษนะคะ มันจะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ ทั้ง 365 เรื่อง คือข้างในเนี่ยจะออกแนวเป็นสีๆ แล้วก็จะมีเรื่องที่แบบ อ่านให้เยอะให้อ่านเยอะค่ะ แล้วก็คำศัพท์ง่ายๆ เพราะมันเป็นของเด็กไง อย่างเพลงที่เบสใช้ร้องในคลิปที่เบสเล่านิทานนะคะ Lavender Blue Dilly Dilly นะคะ เบสก็เอามาจากเล่มนี้นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพลงที่ซินเดอเรลล่าร้องในหนังที่เป็น movie อะค่ะของซินเดอเรลล่า เบสไปเจอในนี้เบสก็เลยเอาจากในนี้มาร้องเพลงนะคะ อันนี้เป็นข้างล่างนะคะ อาจจะ มืดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงมันมืดนะ มันอยู่ข้างล่างเนาะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเหมือนกัน ก็จะมีพวกนี้อะค่ะ พวก Trick or Treat นะคะ เป็นแบบสื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมี Twilight นะคะ พวกแวมไพร์ Twilight มี 3 เล่มนะคะ มีแบบเป็นปกของหนังเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปกของหนังเลย คือตอนแรกเนี่ยเบสซื้อเป็นปกธรรมดามาก่อนนะคะ เป็นปกแบบเนี่ยแบบนี้ธรรมดามาก่อน แต่ว่าแบบ จู่ๆมันออกแบบปกเป็นหนังมาเบสก็เลยซื้อปกหนังมานะคะ ก็เลยมีซ้ำกันหลายเล่มเลย มี Gone Girl ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยซื้อเพราะว่าเคยไปดูหนังมา มี Vampire Diary นะคะ แล้วก็จะมี Fifty Shades of Grey นะคะ กรี๊ดมาก คืออันนี้เดี๋ยวแอบเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ คือมันจะดูเฉาหรือเปล่า คือขึ้นฉอชิงไว้ก่อนได้ไหมคะ คืออันนี้เนี่ย เขาเนื้อหาข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่แบบเคยอ่านเนี่ยจะทราบเลยว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นมีอยู่ตอนหนึ่งที่แบบว่าเขาเซ็นสัญญากัน สวิตช์มากล้องหน้าดีกว่านะคะ อยากเล่า คือสำหรับตัวเนี้ย Fifty Shades of Grey เนี่ย คือเดี๋ยวเบสจะเล่าให้ฟังว่ามันมีช่วงหนึ่งมีตอนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตอนที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขามาเซ็นสัญญากันว่าเหมือนกับว่านางเอกเนี่ยยอมมีเซ็กกับพระเอก โดยการที่พระเอกเนี่ยก็จะใช้แบบเครื่องมือต่างๆ ที่เป็นลักษณะของ พวกโซ่แส้กุญแจมืออะไรพวกนี้เนอะเขาก็จะเหมือนกับจะชอบแบบนั้น ทีนี้เนี่ย ศัพท์ในหนังสือเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยอะค่ะว่า อะไรที่แบบว่าทำอยากให้ทำบ้างอะไรที่ไม่อยากให้ทำคือก็จะมีแบบใช้อุปกรณ์อะไรบ้างทำอะไรได้บ้างคือแบบเบสอ่านแล้วแบบอุ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้นะคะ ก็อาจจะขึ้นฉอชิงรัวๆนะคะ ไม่สามารถพูดในคลิปได้หากว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปลองตามหาซื้อกันได้เลยนะ เบสเปิดให้ดูไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า มันอาจจะติดเรทแล้วเดี๋ยวคลิปเบสจะโดนแบนนะคะ เนื่องจากมีเนื้อหาอนาจารไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้เนาะก็ไปลองหากันดีกว่าหรือไม่ลอง search เน็ตดูก่อนก็ได้นะคะ ฝั่งหนังสือภาษาอังกฤษเดี๋ยวเรา move มาทางนี้กันบ้างนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือชุดนะคะที่เบสแบบชอบอ่านนะ ก็จากอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นชานะคะ Princess Hours ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับ ซีรีส์ของเกาหลีนะคะ ก็คือนางเอกเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดาพระเอกเป็นเจ้าชายเนาะแล้วก็เกิดแบบว่าได้แต่งงานกันเพราะว่าเหมือนกับผู้ใหญ่สัญญากันเอาไว้นะคะ ข้างในที่เบสอ่านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเหมือนหนังนะคะ แล้วก็แบบสคริปต์เป็นตอนๆมาให้ดูนะคะ แบบอย่างช่วงนี้เนี่ยก็จะแบบเป็นคล้ายๆเหมือนเราดูหนังเลยอะคือถ้าเราอ่านเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนได้ดูซีรีส์จริงๆนะคะ ชอบมาก จริงๆเบสอยากได้คิมทันอีกอันนะแต่ว่าเบสซื้อไม่ทันตอนนี้ไม่แน่ใจมีขายหรือเปล่าคือมันนานมากหลายปีแล้วนะคะ อันต่อไปนะคะคืออาร์เธอร์อาร์เธอร์เนี่ยเบสชอบปกเขามากเลยนะคะ พวกนี้จะเป็นหนังสือภาษาไทยแล้วเนาะก็เรื่องราวก็เหมือนกับเด็กผู้ชายที่แบบได้ไปผจญภัยในเมืองของคนตัวจิ๋วนะคะ ก็ไปผจญภัยก็เป็นหนังแฟนตาซีอ่ะก็ลองไปหาซื้อมาอ่านหรือว่าไปลองดูหนังได้ตัวนี้ก็สนุกเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นเชอร์ล็อกโฮมนะคะ ถ้าเรามีโคนันเนี่ยเราขาดไม่ได้เลยกับการอ่านของเชอร์ล็อกโฮมตัวนี้เนี่ยพ่อพี่เบสซื้อให้นะคะ ครบชุดทั้ง 13 เล่มเลยนะ แต่ว่ายังอ่านไม่จบเลยอ่านไปได้เล่มแรกนิดเดียวเองนะคะ ก็เก็บสะสมสวยๆเป็นคอลเลกชันแบบนี้ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็อยากจะหยิบมาอ่านเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษตัวนี้นี่ Creep Over นะคะ เป็นหนังสือผีภาษาอังกฤษเห็นไหมเราสายผีอยู่แล้วชอบอ่านเรื่องผีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกนะ แต่ว่าพี่เบสก็อ่านไปอยู่นิดนึงนะคะ อ่านไปไม่เท่าไหร่เองนะคะ ก็น่าสนุกจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้ามีตังค์จริงๆเนี่ยอยากจะซื้อให้ครบคอลเลกชันมาแล้วมาวางเรียงบนชั้นหนังสือจะสวยมากเลยนะ ก็ซื้อมาแรกๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เอาไว้ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็การ์ตูนดิสนีย์ภาษาอังกฤษชอบมากเลยนะคะ Beauty and the Beast แล้วก็ Peter Pan นะคะ Return to Neverland จริงๆแล้วเนี่ยเบสชอบดิสนีย์มาก แต่ว่าหาหนังสือภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ ก็อยากได้เหมือนกัน ก็จะมีเล่นซ่อนหายต่อ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันบ้างนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีการ์ตูนนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกนะคะ ก็จะเป็นครบชุดแบบนี้ มีแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะมีอยู่ไม่กี่ภาคเองนะคะ มีนิดนึงนะ มีภาคเท่าไหร่ถ้วยอัคนีภาค 4 ภาคแรกนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรอะ อ๋อห้องแห่งความลับนะคะ แล้วก็อัสคาบัน ก็ภาษาไทยจะมีประมาณนี้มีน้อยกว่าภาษาอังกฤษอีกนะคะ แล้วก็จะมี Fifty Shades <laughs> Fifty Shades Darker นี่เป็นภาค 2 นะคะ ต่อจากภาคแรกแต่วันนี้เป็นภาษาไทยนะคะ มีเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเราก็เป็นสายแบบชอบอ่านแบบวรรณคดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นบทกลอนหมดเลยเบสรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับน้องๆที่อยากจะ ฝึกแบบอ่านแบบอะไรแบบภาษาไทยอะไรพวกเนี้ยคือเรื่องนี้คือดีนะคะ แล้วก็แรงเหมือนกันนะถ้าหากว่าเคยเรียนกันมานะคะ แล้วก็จะมีนิยายแจ่มใสอยู่เล่มเดียวนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัว น่าจะเป็น U Prince หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะขอเอามาดูใช่นะคะ U Prince เรื่องแรกนะ แล้วก็จะมีหนังสือนำเที่ยวนะคะ ดูฝั่งนี้กันต่อนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนผีเรื่องโปรดของพี่เบสเลยนะคะ ชุดนี้คลังสยองของอาจารย์อิโต้จุนจินะคะ เรื่องผีของอาจารย์อิโต้จุนจิเนี่ยเบสต้องบอกว่า เขาค่อนข้างจะแต่งเรื่องผีได้ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่เหมือนใครที่ว่ายังไงก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบ สยองบุ๋ยๆอะ <laughs> มันไม่ใช่สยองแบบแลบลิ้นปิ้นตา แต่เป็นสยองออกแนวแบบ อีกแบบหนึ่งที่น่ากลัวกว่าการแลบลิ้นปลิ้นตาค่ะ ซึ่งเรื่องที่พี่เบสชอบที่สุดเนี่ยจะมีตัวโทน่าจะเป็นโทมิเอะหรือเปล่าพี่เบสจำไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นเด็กชายคนหนึ่งนะคะ มีชื่อเขาไหมเนี่ยโชอิจินะคะ คือเขาเป็นเด็กประหลาดมากเด็กลึกลับมากเลยอะคืออ่านแล้วมันจะดูน่ากลัวน่ากลัวสยองสยองอะบอกไม่ถูกเหมือนกันต้องลองซื้อมาอ่านนะคะ ก็ใน1ชุดจะมี 11 เล่มด้วยกันเนี่ยเล่มนี้เปิดดูได้เพราะว่า มันไอ้นี่อยู่นะคะ มันไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นการ์ตูนผีเช่นเดียวกันของอาจารย์คนเดิมนะคะ ก้นหอยมรณะตัวนี้ดูหนานะคะ แต่ให้อ่านจริงๆอ่ะจะบอกให้ว่า ไม่ถึงวันก็จบ อันนี้ก็สยองอยู่เหมือนกันต้องไปลองดูนะคะ แล้วก็มีอันนี้เรื่องอะไรเนี่ยเศษซากอสูรเนี่ยอ่านไม่จบเลยนะคะ มี Black Paradox นะ เรื่องผียังไม่จบนะคะ ของอาจารย์อีโต้ก็จะมีห้องเรียนหลอมละลายปลามรณะเลมีน่าพวกนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ สนุกเหมือนกันหมดเลย ทางฝั่งนี้ไม่อยากจะฉายเลย <laughs> เป็นการ์ตูนยูริและก็การ์ตูนวายนะคะ พวกนี้นี่ก็ข้ามๆไปนะคะการ์ตูนวายเนี่ยจะมี uncut ด้วย uncut ก็จะมีเนี่ย4เล่มนี้คือแรงมากเห็นเป็นเห็นเลย แล้วก็แบบ cut แล้วก็จะปกตินะคะ ชินจังแต่ก่อนเนี่ยเบสมีครบทุกเล่มเลย แต่ว่าน้ำท่วมปี 54 นะคะ กวาดไปทั้งสต็อกเลยอะ่ะ ก็จบเสียใจมากเลยอะคือแต่ก่อนหนังสือการ์ตูนมีเยอะกว่านี้อีกอะคือถ้าน้ำไม่ท่วมตอนนั้นนะที่แบบเบสเอาชั้นหนังสือไว้ข้างล่างบ้านหลังนี้ค่ะ แล้วน้ำมันท่วมมาจนถึงชั้นแบบครึ่งชั้นแรกอะแล้วตู้หนังสือล้มหมดเลยคือเสียใจมาก จบสิ้นนะคะ <laughs> ก็เลยเหลือเท่านี้แบบเพิ่งซื้อใหม่ อันนี้เป็นโดเรมอนนะคะเพิ่งมี3เล่มเองอะก็ฝ่ามิตินรกก็จะออกแนวผีๆนิดนึงนะคะ ลึกลับลึกลับมาทางนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นหนังสือออกแนว มีด้านนี้ก่อนนะเล่ม7เล่มแรกอันนี้เนี่ยจะเป็นรักไร้เสียงนะคะ เหมือนกับว่าอันนี้ใช่นางเอกเป็นใบ้หรือเปล่าจำไม่ได้นะน่าจะใช่นางเอกเป็นใบ้นะคะ ตัวนี้เศร้าแต่ว่ายังอ่านไม่จบเลย อ่านไปได้เล่มหนึ่งไม่ถึงเล่มเลยอ่านไปได้นิดเดียวแล้วก็ลืมไปแล้วว่าเป็นยังไงนะคะก็มีการ์ตูนอื่นๆทั่วๆไปอ่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้แบกมาที่นี่เลย เดี๋ยวว่างๆจะแบกมาให้เต็มชั้นเลยนะคะ นี่ลงทุนนั่งกับพื้นเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้ background เป็นชั้นหนังสือข้างหลังนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาทัวร์นะคะ ในส่วนของหนังสืออ่านเล่นของเบสนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ